ไปกันแล้วนะเนี่ย
เรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกก่อนเลย
เออ
อันดับแรกคือจริงหรือเปล่าที่คุณสองคน
ที่
ร้องเพลงก็ต้องอัดกันคนละวัน
โอ้ยสา
จริง อันนี้จริง คือพีพีเนี่ยเขาเป็นคนที่ยุ่งมาก คือเขาเขามีงาน part เดี่ยวของเขาเยอะมาก แล้วเขาก็ต้องมีบินไปต่างประเทศ ต่างจังหวัด
โอ้
ต่างถิ่น
โอ้ย
ต่างภาษา
โอ้ย
ต่างหูด้วย
โอ้
คือซึ่งก็เลยทำให้ทำให้คิวในการทำงานเนี่ยมันมันยากในการที่จะมาเจอ
ย กับต่างหูเนี่ยนะคะ
ใช่ กับการที่จะมาอัดเสียงในวันเดียวกัน
เออ
มันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่พอใจ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นการหยามเกียรติผมและทีมงานมาก แล้วก็ไม่ไม่ไม่ให้คิวมาทำงาน
ได้ข่าวว่าวันที่เราไปอัดเสียงอะค่ะเราเปลี่ยนใหม่ทั้งสตูเลยทั้งที่บุกำแพงไม้สายไฟ
เพราะว่า ไม่อยากจะร่วมแบบว่าที่เขาแตะต้อง
พื้น เออจริงไหม
ถูกต้องถูกต้องผมผมจ้างทีมมาฉีดฆ่าเชื้อหมดเลย
โอ้โหแล้วมีทีมงานท่านหนึ่งเดินมาถามว่าทำไมมึงไม่ไปอัดห้องอื่นเลยล่ะ
ใช่
จริงไหม ได้ข่าวเราน้อยใจเราเราโพสต์ลง
ก็มีนะครับแต่ว่าจริงๆมีอะไรผิดไปก็ขอโทษกันตลอด
อ่ะพูดเลยพูดเลยตอนนี้พูดเลย
อ่ะสมมติ
พูดเลยพูดเลย
สมมติเราสมมติเราไปถ่ายหนังกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีแบบว่าเรากำลังแบบว่าโฟกัสอยู่เรากำลังตั้งใจอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะมาแบบอ่ะแน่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 อะไร
อ่า
อืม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 
อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีแบบเผลอสะบัดเขาไปบ้างว่าเอ้ยอย่าพึ่งอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเราก็จะขอโทษกันเออ
อืม
แอบไปร้องไห้นะคะ รู้เปล่า
จริงปะเนี่ย
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันสะเทือนใจ
อ๋อ
ไปสะเทือนใจ
จะ
อ่ะแล้วคุณอะมีอะไรขออยากขอโทษเขามั้ง
เออ ได้ข่าวเราน้อยใจเราเราโพสต์ลง close friend เลยพี่หวานเจี๊ยบแคปมาลง
ใช่ คือหนูเศร้ามาก คือหนูไม่คิดเลยว่าแบบเขาจะรู้สึกกับหนูแบบนี้
อ่า
คือที่ผ่านมาหนูมีแต่ความหวังดีให้ตลอด
อันนี้เคลียร์เรื่องแรกละเรื่องที่สองเขาถามว่าจริงหรือไม่ที่คุณคิดว่าคุณพีพีดังกว่าคุณ
อันนี้มันเพราะว่าผมประพฤติดีต่อเขาตลอด
โอ้ย
แต่ถ้ามีอะไรที่เขาไม่พอใจผมก็ขอโทษได้นะนี่ผมก็ขอโทษขอโทษเผื่อไปเลยกันนะ ถ้าทำอะไรให้ไม่พอใจนะผมก็ขอโทษได้เลย แต่ถ้าให้ผมนึกเรื่องที่ผมนึกไม่ออก เพราะว่าเพราะเพราะว่าไม่เคยตั้งใจทำให้เขารู้สึกไม่ดี แต่ถ้าไม่ตั้งใจและไม่รู้ตัวก็ขอโทษด้วย
กราบไหว้ด้วยนะคะอากาศตอนนี้กราบต่อหน้าสื่อมวลชนเลยครับกราบเลยครับ
เออ
เออเขาก็ยอมกราบแล้วแล้วคุณยกโทษให้เขาเนาะ
เออเออเออ
ยกโทษให้เขาเอาเดี๋ยวกราบด้วย
เออ อากราบ
เอาแต่ได้ข่าวว่าเรื่องของแขกรับเชิญค่ะ
ไม่แต่สุดท้ายก็รักกันถูกไหมล่ะ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
อุ้ยบอกรักมันยากมั้ง
แหมมานี่มาพูดมานี่มาเลยมา